สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ wangkham family มาที่ตลาดเมืองคำม่วนนะครับท่าแขกนะครับเมืองลาวนะครับว่าของราคาเท่าไหร่เดี๋ยวไปชมกันโอ้ลูกใหญ่ดี
สามสิบบาทโลหนึ่ง
ตัวละสามสิบบาทนะครับทุเรียนทุเรียนล่ะ
ทุเรียนละร้อยสาบาท
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ อะโวคาโดนะครับกิโลละสามสิบบาท ลูกเดียวก็ถึงแล้วมั้งกิโล
เดี๋ยวบอกฮอตโล
เออตัวใหญ่มันก็นั้นเด้
อืมไก่เคียงกันเนาะ
ยี่สิบเด้อืม
สามโลสามบาทร้อยบาท
สุดยอดสุดยอด ครับบรรยากาศทั่วๆไปนะครับตลาดใหญ่มากเลย ครับโน่น
แก้มและสาบู่ค่ะ
ตลาดสด ตลาดสดใหญ่มากครับก็คล้ายๆกับเมืองไทยนะครับตลาดคล้ายๆกันนี่นะคนเยอะแยะเลยนี่หมึกอาหารทะเลนะครับโอ้โหหมึกตัวใหญ่มากครับ เป็นหมึกยักษ์นะเยอะมีปลาดุกปลาดุกปลาสุดยอดมากเลยโอ้ปลาดุกน่ากินตัวกำลังน่ากินเลยนะครับเป็นตลาดปลาเนาะของเมืองคำม่วนนะครับตลาดปลาของเมืองคำม่วนปลาทูปลาทูสดปลาดุกแต่ตัวไม่ใหญ่นะปลาดุกจะเลี้ยงตัวเล็กๆมีหนวดหมึกไก่ซาบะเนื้อปลานี่เยอะมากตลาดมีเหมือนทั่วไปครับมีมีหมดครับอันนี้ของแช่ตู้แช่ตู้อะไรมีหมดเหมือนกับเมืองไทยทุกอย่างนะครับนี่ครับตรงนี้น่าจะขายส่งนะครับอันนี้ขายส่งเป็นมัดเป็นมัดเสื้อผ้าขายส่งเยอะมาก นี่รองเท้า ขายส่ง เหมาะกับคนที่จะซื้อไปขายครับ ซื้อไปขายเออ <laughs> อ่ะอ่ะ อ่าถามหน่อยถามหน่อยอันนี้ขายอะไรครับน้อง
ขายเสื้อผ้า
เอาเสื้อผ้าทุกอย่าง
ขายทุกอย่าง
ครับมัดเท่าไหร่มัดเท่าไหร่ อันนี้
มันส่งเสร็จ
สองแสนตีเป็นเงินไทยดิ
เงินไทยสี่ร้อยบาท
สี่ร้อยบาทเอาไปขายส่งได้เนาะส่งได้ โอ้ น้องอะไรน้องอะไรอันแนะนำตัวหน่อย
สบายดีน้องชื่อสาวมน
ครับน้องฟรีเนาะ ครับน้องฟรีขายของทุกอย่างเลยนะครับขายส่งอันนี้น้องอะไรครับ น้องอ่ะผลิตภัณฑ์อะไรอ่ะขายเสื้อผ้า
แม่นขายเสื้อผ้า
โอ้โหได้เลย เยอะแยะเลยเนาะ ครับเสื้อสวยเสื้อสวยครับ มาร้านนี้เลยคำม่วนคำม่วนเนาะอันนี้เนาะ จังหวัดคำม่วน อืม ซื้อเอาไม้นี่ไปก่อไฟ มันหายากเลยมันไม่ค่อยมีทางนั้น ครับเยอะแยะเลย อันนี้รองเท้าเด็กครับรองเท้าเด็ก มีเยอะนะครับมีเยอะเลยนะ แต่ละร้านสวยๆทั้งนั้น เสื้อสวยครับเจ้านี้
ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมรับฟังครับวันนี้ wangkham Family มาถ่ายทำที่เมืองลาวนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม wangkham Family ด้วยนะครับสวัสดี